สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสาวนครพนมสิมาล้างปลาดุกด้วยจ้ะสาวนครพนมสิ ล้างเมือกมันออกมื้อนี้เมนูนึ่งปลาดุกด้วยจ้ะ สาวนครพนมสิมานึ่งปลาดุกก็กินล้างเมือกมันออกเลยจะเอาเกลือใส่แล้วก็ล้างล้าง ล้างจากซอกน้ำด้วยจ้ะ เมือกมันออกมันจะบ่ขาวเนาะ เด้อสาวนครพนมสิตำเครื่องมักเลยจ้ะมีกระเทียม มีตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอยๆด้วยจ้ะนี่ตำเฮาหั่นฝอยๆแล้วตำมันจะละเอียดเร็วด้วยจ้ะมาเบิ่ง สาวนครพนมสิใส่เกลือลงไปนำจักหน่อยด้วยจ้ะให้มัน แหลกไวๆ ให้มันละเอียดเร็ว พอไป แหลกเลยด้วยจ้า เอาซ้ำนี้เนาะพอดีพอดี นี่เลยจ้า ปลาดุกเฮา สาวนครพนมสิมา เอาใส่หม้อมักเลยจ้ะบัดนี้ เอาเครื่องที่เราตำไว้นะใส่เลยจ้ะ ใส่หลายๆได้จ้ะกระเทียมนะมันจะหอม สาวนครพนมสิมาปรุงให้เบิ่งบัดนี้ ใส่เกลือเนาะจ้ะใส่จักหน่อยเนาะเพราะเราใส่ไปในตะไคร้แล้วมันสิเค็ม ชูรสเนาะจ้ะบัดนี้ เดี๋ยว เออจ้ะรสดี สาวนครพนมใส่รสดีด้วยจ้ะนี่ รสดีแล้วก็ ซอสหอยด้วยจ้ะ ซอสหอย ซอสหนึ่ง ซอสฝาเขียวด้วยจ้ะ ซอสหนึ่ง มาสาวนครพนมสิมาคนด้วยจ้ะบัดนี้ คนเอาเนาะ นี่จ้ะ ให้มันเข้าเครื่อง เครื่องเทศหลายๆเด้มันจั่งแซ่บ สาวนครพนมขอใช้มือด้วยจ้ะ คั้นมันจะเข้าเนื้อเข้าหนังเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องใช้มือ มันเวลาเราคั้นปลามักปลามันจะเข้าเนื้อเข้าหนังจ้ะ สาวนครพนมบ่มีถุงมือ เด้อจ้ะ ขอโทษขออภัยหลายๆใช้มือก็ได้ เอามักทิ่มไว้เด้อจ้ะ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วเราจะมานึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาเราจะมาเบิ่งตอนสาวนครพนมนึ่งเด้อจ้า นี่เด้อจ้าสาวนครพนมอันมักปลาไปแล้วบัดนี้สาวนครสินึ่งอัน ปลาดุกใส่ใบมะขามอ่อนเด้อจ้านี่หั่นคั้นๆใส่กันเลยเด้อจ้าแล้วก็มีข้าวเหนียวนำเด้อนี่นี่ สาวนครพนมลืมบอกว่าซื้อข้าวเหนียวนำนะ คั้นใส่กันอีกจักรอบเนาะ ปิดเนาะ เด้อจ้าสาวนครพนมสินึ่งแล้วเด้อบัดนี้ ปลาเรียงเรียงกันแบบนี้แหละ บ่มีใบตองเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่เด้อจ้ะเอาใบมะขาม ใส่ข้างบนเด้อจ้ะ ผู้ใดเคยกินอยู่บ่น้อนึ่งปลาใส่ใบมะขามอ่อนนี่น้อ นี่เด้อจ้ะ แม่สาวนครพนมมักเฮ็ดให้กินแบบนี้แหละจ้ะมันแซ่บ มันสิออกส้มๆจักหน่อย เฮานึ่งออกมามันใส่ข้าวมันก็สิเข้ากับรสชาติเวลาข้าวเหนียวมันเปื่อยเด้อจ้ะ มันก็สิแซ่บ มาจ้ะสาวนครพนมสิเอาไปนึ่งแล้วเด้อจ้ะ อ่าแล้วจะมาเบิ่งตอน สุกเนาะจ้ะบัดนี้ นึ่งเด้อจ้า เฮานึ่งปลาสุกแล้วเราจะมานึ่งผักเนาะจ้ะบัดนี้ เด้อจ้า เด้อจ้าผักผักสาวนครพนมสิไปนึ่งกินกับปลาเด้อจ้ะนี่ อันนี้มะแข้งเด้อจ้ะ บ้านเฮาเอิ้นมะแข้งเนาะ มีมะแข้งเด้อมีมะแข้งมีมะเขือเด้อจ้ะ เด้อจ้ามะเขือ เก็บมาจากต้นเด้อจ้ะนี่ฮะ สาวนครพนมบ่ได้ซื้อเด้อจ้ะเก็บมาจากต้นมาที่หม้องทำงานนั่นนะ แล้วก็มีอัน ใบสุรสเด้อจ้าพ่อแม่รู้จักอยู่บ่นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อจ้ะผักชูรส อันนี้ผักชูรสสาวนครพนมก็พากันปลูกเองเด้อจ้ะนี่ ปลูกกินเนาะจ้ะ งามอยู่บ่จ้ะเบิ่งผู้ใดเคยกินเนี่ย ผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์มาหน่อยเด้อจ้ะ ผู้ใดรู้จักอยู่บ่นี่ผักชูรส แต่ละบ้านน่าสิเอิ้นบ่คือกันเนาะจ้ะนี่ มันสิออกหวานๆเด้อจ้ะนี่ค่ะ คันเฮานึ่ง คันเฮาผัดกะสิออกหวานๆใส่ไข่เด้อจ้ะคันผัดนี่มันสิแซ่บ นี่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสาวนครพนมล้างแล้วเด้อจ้านี่หั่นสาวนครพนมสินึ่งกินกับ นึ่งปลาดุกเด้อจ้า เอาเบิ่งตอนสาวนครพนมนึ่งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาล่ะ สุกแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ปลาสุกแล้วเด้อจ้าบัดนี้ สาวนครพนมสิปรุงแล้วเด้อสินึ่งผักเต้าเด้อจ้าบัดนี้ สองสามกด นี่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสาวนครพนมสินึ่งผักแล้วเด้อจ้าบัดนี้ กินกับนึ่งปลา เอาจ้ะ
จะเป็นยังไงฝาดฝาด
ผักสุกแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อจ้าสุกแล้วมะเขือมะแข้ง อันนี้หั่นใบชูรสเด้อจ้านี่เพิ่นเอิ้นค่ะ มาสาวนครพนมสิปรุงแล้วเด้อบัดนี้ นี่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสาวนครพนมนึ่งปลาสุกแล้วเด้อจ้านึ่งผักสุกแล้วมะแข้งมะเขือ ใบชูรสเด้อจ้านี่ นี่แจ่วปลาแดกบองเด้อจ้านี่ฮะแซ่บๆแซ่บๆมามามาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ามื้อนี้หันสาวนครพนมสิไปกินข้าวแล้วเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวนครพนมเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ